จะได้สุดท้ายดวงที่คนไม่ต้องคิดขึ้นมาแต่ที่
เนี่ยสูตรทลายดวง สูตรทลายดวงสูตรสูตรทลายดวงมึงเจอสูตรทลายดวงพี่กูไอ้สัตว์
ได้แค่
นี่ไงสูตรทลายดวงเป็นไงกางเกงสามพี่กูบอกให้กดสูตรทลายดวง
อะไรดวง
ขาดอะไรวะขาดหัวขาดหัวขาดหัวกับรองเท้า
ลองตีไปแรก
ไอ้เหี้ยเออสูตรทลายดวง
หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติ พร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย เพียง search ว่า pay to win top up com ง่ายๆเพียงเท่านี้ การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วย ติดต่อ Pay to Win ได้ที่ facebook dot com slash pay to win top up หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ
พร้อมยังอ่ะห้าร้อยสี่สิบกล่องผมนำร่องให้พี่ไปก่อนไหม
เฮ้ยนี่เขาบอกว่ากล่องปารีสสองร้อยแปดสิบกล่องได้มาเกือบสองเซตบวกสกอร์ฟ้าเขียวเขาก่อน
ใช่เหรอ
กลุ่มในกลุ่มบอกว่าครั้งแรกนะ
หรือว่าหรือว่าผมเอากล่องไปขายดีวะพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้ครับไม่เดี๋ยวเดี๋ยวได้
เดี๋ยวได้
ไม่ก็มันเป็น จี เอ็ม
ห้าร้อยสี่สิบกล่องพร้อมยังอ่ะพี่พร้อมยัง
พอไปพี่
พร้อมยังหรือว่าเราไปย่อยชุดนี้ให้หมดก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเกะกะว่ะมันเกะกะพี่ไปย่อยชุดให้หมดก่อน
สรุปมีหาแฟนไม่รู้นะคนที่สุด จะลงมาแล้วในเส้นรอบดู
ผมเคลียร์ช่องแคสก่อน
A few moments later.
เติมไปยี่สิบเจ็ดกล่องได้ห้าร้อยสี่สิบใบได้ใบอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบสาม
เมื่อกี้หมุน W คอยไปเท่าไหร่
หมุน W คอยไปเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเยอะอยู่พี่จะถามผมเลยพี่จะถามผมเลยนี่เจ็บช้ำน้ำใจเปล่าๆพี่เออ ผมกดไปสองร้อยเหรียญมั้งพี่เออน่าจะประมาณนั้นยังไม่ได้เลย
สบาย
ไปห้าร้อยสี่สิบกล่องชุดปารีสเอาแบบรวนเลยป่ะแบบตึ๊ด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 เลยป่ะพี่เอายัง ได้อะไรวะมันขึ้นมันขึ้นว่าผมได้อะไรอ่ะเมื่อกี้ armor เอ็น ที หินตีบวก
อันนี้
เออ แป๊บหนึ่ง สองอันห้าเราเรารัวทีละห้าป่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเออ ชุดละสิบเหรอ
เอาไปใส่ใน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้ว
ให้เอาไปใส่ในช่องชัดคันไม่ได้
นี่ไงผมใส่ใน shortcut นี่ไงพี่เห็นไหมข้างล่างอ่ะตัว Q อ่ะ
อยู่
เห็นที่ที่พูดแล้วเป็น
เฮ้ย
หนึ่ง
มาแล้วไม่ผมกดทีละสามว่ะพี่มันต้องทีละสามว่ะ
หนึ่ง โอเคก็
ชุดสามชุดสามชุดสาม ไอใบสกอร์ใบสกอร์มันอยู่หน้าไหนวะใบสกอร์มันน่าจะอยู่หน้านี้ป่ะหน้าใช้งานป่ะ
เราไม่มีนะ เราไม่มีเราไม่มีเรามีเรา
หน้ายูทหน้ายูทเราไม่เอาเราไม่เอาชุดปารีสเราลุ้นสกอร์ไหมพี่ปารีสเราซื้อได้อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้แล้วว่ะไม่ใช่แล้วว่ะต้องรัวทีละสิบแล้วว่ะพี่สิบทีละสิบ เขาเปิดยังไงวะเขาเปิดสองร้อยกว่ากล่องได้สองเซตวะพี่กูยังได้ถุงมือแค่อันเดียวอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
เฮียเอออะไรครับเนี่ยกูเปิดแล้วเปิดต่อแล้วเฮ้ยหรือว่าเราต้องเปลี่ยนคีย์วะพี่ไปไปเลขอื่นเลขห้าไหมเลขเฮง
ทีมเรามาลงกันรอไปเช็คกัน
รอก่อนรอก่อนอย่าพึ่ง
บอกเป็นเก้า
เปลี่ยนมาเป็นเลขห้า กดทีละสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ผมเปิดไปกดไปแปดเองว่ะเมื่อกี้ไม่ติดว่ะมันแหลกมันแหลกมันแหลก
เริ่มกัน
หนึ่งสอง
เป็นเยอะ
สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง
มา
สี่ห้า เฮ้ยว่าผมว่าต้องเริ่มแล้วว่ะเริ่มต้องเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วว่ะพี่ คือต้องเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วว่ะพี่ว่าไม่ใช่แล้วว่ะพี่ พี่ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะเปลี่ยนเหลี่ยมก่อนเฮ้ยไปลงดันดีกว่า
ตกลงมา
map map ไหนเนี่ย Hero Quest เอฟ ห้า เราลง เอฟ ห้า กันแล้วเหรอ
มันจะ
สิ่งที่แบบมัน
เล่นนินนะครับผมเล่นนินจานะพี่
มันมันมีคนว่าเจ็ดสิบแปดแถวนี้เต็มเลยลงแต่ เอฟ หนึ่งกันอย่างเดียวเลย
เล่นนินจานะ
มีส่วนเลเวลไม่ทัน
อ๋อคือเอา quest แล้วก็มาทำ
เราเรียกว่า
quest ทีหลังนะ ไม่ดี
กระโดดไปเยอะอยู่ก็กระโดด เจอเฉย เราไม่หยอก ไม่หยอก
เราไม่ได้เล่นแบบว่ากะเอาอันดับอยู่แล้วไงเฮ้ยมันมันกดเปิดในดันได้บอกว่าพี่
กดได้แต่ไม่ได้เด็กออกมาไม่เปิดนี่
อืมแล้ว
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม ห้า ไหนปารีสอ่ะพี่ผมผมกดไปร้อยกล่องแล้วเนี่ยมันออกมาชิ้นเดียวเองเนี่ยพี่พี่มด
ร้อยเลยเหรอ
ผมกดไปร้อยกล่องมันออกมาชิ้นเดียวเองพี่
มากดด้วย
ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว
นี่ถ้าแจ็คไปอยู่แถวบ่อนนี่ถ้าเงินไม่หมดที่ไม่น่ากลับบ้านนะ
ก็เป็น ก็แม่งเป็นเป็นต่อ
<laughs> เปิดจริงแล้วครับเฮียเปิดจริงแล้วผมมาเปิดกล่องจริงแล้ว ไอ้เฮียร้อยกล่องแล้ว ปารีสยังมาชิ้นเดียวอยู่เลย ไอ้เฮีย ปัดไปแดก เราตีไปด้วยเราเปิดไปด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ยินเสียงแต่ปุ๊บไม่ได้ยินเสียงของ
เออเนี่ยมันมีแต่เสียงปิ้วปิ้วปิ้วแล้วของมันไม่เข้าเลยเดี๋ยวประเด็นอ่ะ เฮ้ยได้สกอร์ขาวมาใบหนึ่งว่ะพี่มด
เฮ้ย
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะพี่เราต้องเปลี่ยนปุ่มว่ะอาจจะต้องเป็นเลขเลขอะไรวะเลขแบบเลขมงคลนะ
ผมได้นานเลยครับ
เออเลขสามแล้วกันนะเลขมงคล
นี่ก็มงคล
จะได้สุดลายดวงที่คนไม่ต้องคิดตัว
เนี่ยสูตรทลายดวง
นี่
สูตรทลายดวงสูตรสูตรทลายดวงเจอสูตรทลายดวงพี่กูไอ้สัตว์ นี่ไงสูตรทลายดวงเป็นไงกางเกงสามพี่กูบอกให้กดสูตรทลายดวง
อะไรดวง
ขาดอะไรวะขาดหัวขาดหัว
ผมนะ
ขาดหัวกับรองเท้า
ลองตีไปแรก
ไอ้เหี้ยเออสูตรทลายดวงไปอย่าตายนะ สูตรทลายดวงบอกใครวะกูบอกตัวเองนะ
เอซี่นะ เชียร์มอน
ยุ่ง
เชียร์มอนให้
มันมันง่อยป่ะพี่ดูเด็
ใช่ ไม่ใส่ ครับเป็น
ปารีสเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผมเอาไว้แลกเอาเอาไว้แลกกับเอาไว้ให้น้องๆก่อนเออ
ยังไงก็ได้ให้ได้ทองนะครับ
เดี๋ยวแบบว่ามีของอันไหนที่แบบว่ามันเหลือหรือว่ามันแจกได้นะเดี๋ยวผมจะเล่นกิจกรรมเอาไว้ทำแจกอะไรเงี้ยนะครับเนาะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้คอนเทนต์ใหม่ๆหน่อยนะครับเนาะ
ตามแจก
เผื่อพวกแฟนไหนที่ผมแบบว่าไม่ได้ใช้
โอ้โหที่เลเวลเลย
สุ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอาไปแล้วอะไรอ่านนะ
นะเดี๋ยวเอามาแจกเพราะว่าของมันเทรดได้เนาะ
เรามาซื้อแบบเกมก่อน
อืม พี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งนี่ตามตั้งแต่คาบาวป่ะ พี่หนึ่งนี่น่าจะรู้ถ้าถ้าตามตั้งแต่คาบาวน่าจะรู้นะพี่เวลาผมเล่นแบบกิจกรรมอะไรเงี้ยสนุกสนุกอยู่
ขึ้นผมเลย ขึ้นมาที่โหดนะ
อืม
เพราะผมเมดเป็นอาชีพที่ถึกใช่ไหม ครับใช่
ใช่ไปแข่งกันเอาเองใช่พี่ <laughs> เออผมมีหน้าที่แจกอย่างเดียว
เอ บี เอ็น เรื่องเฮ้ยไม่
เราอยู่หน้าดันเราก็ต้องจัดอีกสักสิบกล่องว่ะพี่หรือว่าเราสแปมไปเลย
ฉลองฉลองที่ไรเด่นมาเนี่ย
เป็น พี ซี นะครับสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับฉลองไรเดนมาสักสิบกล่องไป
ถูกต้องไหม
โอ้โหโคตรเน่าเลยไม่ต้องมาแล้วนะไม่ออกเลย โอ้ เตะออกเตะเตะออกตีเลยเหรอ
อาบน้ำก่อนเลย
เอฟ หนึ่งนะไป
อันนี้พี่ไม่ต้องคุยกัน
โอ้โหเนี่ยเราเสียค่ารออีกสิบกล่องแล้วเนี่ย
เนี่ย พี่เชในกล่อง
เฮ้ยได้แล้ววะ
ไหนพี่ไง
เฮ้ยบวกโอเคใกล้แล้วกูใกล้ครบแล้วขาดแล้ววะ ขาด
ถุงมือว่ะไม่มีแล้วเสื้อ
เสื้อมีแล้วขาด
ครบแล้วนี่
ขาดรองเท้า
ครับด้วย
เอออันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้ไว้นี่อันนี้ซ้ำ นี่สกอร์แต่อยากได้สกอร์ superior มาก
สิบกล่องแล้วพี่ยาให้
เฮ้ยมันของ ในตัวมันเป็นของผูกมัดมัน trade ไม่ได้นะ เออ
ทำอะไร
เอา อี พี ไปใช้ป่ะมี อี พี ใช้ป่ะล่ะเอา อี พี ไปใช้ป่ะ
เออมาพี่เอา
อี พี กับขวด warp เอาป่ะ ใบ warp
ผมแบ่งให้ทีมเลยพี่ทีม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
พี่ได้กดพี่ได้กดกันหรือเปล่า พี่ลงผมมียังมียี่สิบขวดเหมือนกันเยอะหมด
โอ้โหเป็นไงขิงด้วยเหลือยี่สิบขวด
เนี่ยผมอยู่เก้าขวด
เฮ้ยมันแยกไงอ่ะ
ดูพี่คนเลยบ้าง
คลิกแบ่งจำนวนคลิก
ตอนคลิปคลิปคลิกซ้ายพี่คลิปคลิกซ้าย
ไป ไรเดนมีขวด อี พี ใช้ป่ะน่ะมีเติมพรีเมียมไหมยัง
ที่นี่คืออะไร
เดี๋ยวในดันเดี๋ยวในดันยืนเปิดกล่องแล้ว ปารีสด้วยรองเท้าครบแล้ว ครบแล้วชุดปารีสกู ปารีส
จะต้องหาให้ได้ เซตสี่เซตห้าเซต
หนึ่งสองสามสี่ห้ากูใส่เลยห้าเซต
แล้วพี่ไม่ใส่เซตที่มาจากบิวคอย
เซตที่มาจาก W Coin ไม่ใส่แต่ปารีสมันได้อิมเรตสี่แยกกันเหลืออีกตั้งสามร้อยสามร้อยกว่ากล่องอะ
ใช่พอดีอ่ะโอ้โห
แสดงว่าที่บอกว่าสองร้อยสี่สิบกล่องก็เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
อะไรนะ
ที่มันบอกว่าสองร้อยสี่สิบได้ครบก็คือจริงใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่ะมันอาจจะแล้วแต่ดวงป่ะ
ไม่ของไม่เยอะก็มีโอกาสเกิน มันก็จะมันรูมันดูออกได้อยู่
อืม
ไม่ไหนเดี๋ยวพี่เปิดครบก็รู้
แต่ว่าผมได้เซตหนึ่งแล้วผมผมเปิดไปประมาณสองร้อยอ่ะได้เซตหนึ่งเซตอ่าได้ประมาณเซตกับเศษอีกสามชิ้น
ผมไม่ได้หมวกแล้ว เฮ้ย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  ส่วนพี่เติมได้มา มีแล้วกู
เกินสี่ชิ้นว่ะเอ้ยจะได้เอ้ยได้อีกเซตจะได้อีกเซตหนึ่งแล้วว่ะขาดหมวก
เหรียญแม่งดีโอ
จะได้อีกเซตหนึ่งแล้วขาดหมวก
เช็คดวงดี
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะน้องแต่ประเด็นคือ
ไม่เช็ค
กูอยากได้ใบใบออฟเอาไปทำลาวารอนสามออฟเนี่ยเออเอาไปทำลาวารอนสามออฟ จัดจัดอีกสักสามสิบไป รวยอีกสักสามสิบ
ลงหนึ่งรอบแล้วก็
โอ้ยเชี่ยไม่ออกเลยว่ะเชี่ยสี่สิบกล่องเมื่อกี้
ต้องรอลงใหม่นี่รอลงใหม่
รอรอรอลงใหม่ดีกว่ารอลงใหม่ดีกว่าค่อยๆลงเปิดทีละรอบเปิดทีละรอบเป้มันเป็นกิจกรรมเลเวลยี่สิบห้าตอน ซี บี ที นะครับ พอเราเล่นยี่สิบห้าตอน ซี บี ที เราจะได้เป้นะ อืม
ที่เห็นมันแบบนี้
Two thousand years later.
ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้เยอะจังนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเปิดสวนป่ะจังหวะเนี้ย
เนี่ย เห็นว่า เนี่ย เอซี มันเงียบจังอ่ะพี่ชายมาเรื่องหมอ อยากได้หมวกอ่ะ
เราเหลืออีกร้อยแปดสิบห้ากล่อง
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เรทมันศูนย์จุดสองอ่ะจริงๆในห้าร้อยกล่องอ่ะมันต้องมีสักหนึ่งใบนะ หนึ่งพันมีสอง
เฮ้ยอันนี้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
กางเกงมีมีมีหนึ่งมีสองตัว
โดนต่อผมเห็นมีคนบอกเออไปแรก ลง
อืม นินจาแพทนี้หลบได้อยู่ครับ
ไม่อีกทีเท่าไหร่มีสี่หมื่นแปดเท่านั้น เท่านั้น
ใช่ใช่สี่แปด เก้าเจ็ดแปด
ทำไมได้เยอะจังที่ได้สองหมื่นสี่
ย้ายไปเลือกกันดีๆ
โอ้โหเหี้ยเราเราย้ายแนวไหมหรือว่าเราลองเล่นแนวนี้ไป
ลองย้าย
ลองย้ายไปหนึ่งเนาะ
ได้ ไม่ไม่รู้คุณนับอ่ะ
สวัสดีพี่พานิพักษ์นะครับ Ranger มีซูมไหมครับ
ย้ายย้ายแน่หนึ่ง
skill ซูม skill ไหนวะ Ranger หรือ sniper วะเนี่ยมีซูมเนี่ยผมเริ่มหลอนแล้วเนี่ยพี่ถามเกมไหนวะเนี่ย <laughs> สวัสดีนะครับเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวผม buff ให้ก่อนผมมี buff ตีไวให้ดู ราคาจีน่าจะต้องรอเป็นอาทิตย์แต่พี่ให้มันนิ่งๆก่อนนะครับแล้วรอคนเขาฟาร์มในดันก่อน ยังยังเดินกลับมาเด็
แต่ว่าพี่ว่า มีมีผลมันตีมา
เดินกลับมาเด็ผม
อยู่หรือไม่มี
ยังไม่ออกเลยว่ะ ที่สกอร์เขาไม่ออกไอ้สัส เดี๋ยวขอทำใจแป๊บ ที่สกอร์ไม่ออกเลย
กระตุกกระตุกแบบนั้นนี่พี่ น่าเป็นเกียร์แล้ว
เออเหนื่อยเลยว่ะ
เอพีคูณหนึ่งจุดสอง โอเค
กดแล้วผมกดแล้ว เฮ้ยพรีเมียม
เฮ้ยพี่ไม่เอา
เจ็ดเค อันนี้พรีเมียมนี่มันกี่ orb นะพี่พรีเมียมนี่มันสาม orb หรือสอง orb นะ สาม orb ป่ะวะเพราะว่าสีเขียวมันสอง orb ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะสีม่วงมันสาม orb ใช่ป่ะ
แต่มันชื่อว่าพรีเมียมอยู่ดิ
เอ้าหวานเจี๊ยบสาม orb กูได้ทำลาวารอนแล้วบวกยี่สิบกู สาม orb โอ้กูถือว่าประสบความสำเร็จแล้วห้าสิบกล่องไอ้ห้าเท่าไหร่วะห้าร้อยกว่าแพ็ค rate ศูนย์จุดสองออกอันนึง ที่เหลือแบบว่าเปิดฟรีสไตล์เลย ถ้าได้อีกอันนึงก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นใช่ไหมพี่ รวมไหมรวม
รวมๆแล้วถือว่าคุ้มไหมถ้าขายชุดปารีสข้างนอกผมว่าก็คุ้มนะเขารับกันเท่าไหร่อ่ะ ชุดปารีสอ่ะ
สอง ไม่เห็นคนใส่
ถ้าชิ้นละสองพันเซตหนึ่งเก้าพันเซตปารีสถ้า rate นี้ราคาประมาณเท่าไหร่หรอ
มีคนตายเพราะมันเกิด
เซตหนึ่งประมาณสักสองพันห้าพี่สำหรับผมนะเซตหนึ่งสักประมาณสองพันห้าสามพันน่ะน่าจ่ายอยู่ครับแต่ถ้า rate แต่ถ้ากล่องมันหมดแล้วอ่ะมันก็คงจะขึ้นแหละถ้ามันไม่มีอะไรมาหมุนแล้วนะเพราะว่าไอ้ของพวกนี้เซตพวกนี้ผมว่าเต็มที่ไม่น่าจะเกินสองพันปารีสก็อาจจะสักสามพันนะ
เออเออดูเลย
อืม
สามพันห้าประมาณเนี้ย
ดูไป
อืมจะเปลี่ยนคลาสไม่มีคนช่วยเออยับกล่องอ่ะเฮ้ยอะไรอะไรแวบๆวะเมื่อกี้ผมเปิดได้อะไรไม่รู้แวบๆใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ก็ปารีสโมไม่ใช่พี่หรอกไม่ใช่พี่
เอ้ยหัวครบอีกหนึ่งเซตแล้วหัวกับรองเท้ามาอีกอันนึงเฮ้ยได้อยู่ว่ะครบอีกหนึ่งเซตแล้วว่ะเดี๋ยวรอลูกพี่ก่อนเดี๋ยวรอลูกพี่
อ๋อที่คุยกับมันมันเข้าใจผิดไปคิดว่าเราจะเอา
ตอนนี้หมา เอฟ ซี เหรอ <laughs> หมา เอฟ ซี นะเล่น <laughs> แสดงว่าคนเพิ่งกลับมาเล่นกันใช่ไหมพี่เออแสดงว่าคนเขาเพิ่งเลิกงานมาเล่นไงหมา เอฟ ซี หนาแน่นนี่รายงานโดยคุณซาปิงนะเออผมเล่นเนี่ยผมเล่นมาสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดแฟร์
เอฟหมดแล้ว
เปิดแฟร์ไปก็สามชั่วโมงแล้วพี่เออ
สองพันก็ถือถูกไหมแต่
อะไรนะ
มันบอกสองพันสองพันเมื่อกี้ผมไปพิมพ์ว่ากดเอใบใบฟังเด็กเข้าใจว่าเป็นหก
อ๋อสองพันเหรอต่อพันห้าได้ปะถ้าพันห้าเอาผมผมเอาไว้ทำคอร์สอาวุธอีกอันหนึ่ง
มันก็มีหลายอันเลยเก็บไว้ไม่ได้
แต่จริงๆสองพันก็ไม่ได้แพงนะเอาจริง
เทียบจากเน็ตก็ห้าร้อยกล่องหนึ่งครับ
ๆผมอาจจะดวงเหี้ยเกิน
พอดูนะถ้าเราขึ้นไปเยอะนะไปเยอะมัน
แต่ประเด็นคือเขาออกใบเขียวมันต้องสามใบนะผมไม่ออกเลยนะเว้ยเหลืออีกหกสิบกล่องเองโอ้โหคุณดำหกสิบกล่องนี้ถ้าผมได้ใบฟ้าอีกสักใบหนึ่งนี่แบบผม happy เลยนะ
ไปพี่ ไม่ ไม่ได้ไกลนะพี่
ไม่ออกเลยว่ะไอ้เหี้ยขนาดรัวนะเขาเมลยา เอช พี ชดเชยมาให้ใหม่
ทำไงดีพี่
อันเก่ามันกดหนึ่งทีหมดขอบคุณมากครับ
ผ่านก่อนเลยไง
จบแล้ววะเหลือยี่สิบกล่องแล้ววะ เหลือยี่สิบกล่องแล้วไปเย็บหน้าดันเหลือยี่สิบสี่กล่อง เรียบร้อยหมดไอ้เหี้ย ไม่มีว่ะได้มาสองเซต มีเศษรองเท้า เออ ห้าร้อยสี่สิบกล่องสองเซตเหรอวะ
ไม่ได้บอกเขา
เออผ่านก่อนเนาะผมเปิดไปทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบกล่อง
พี่จำที่จำส่งได้ยัง
ห้าร้อยสี่สิบกล่องนะผมได้ขวดอี
ที่ที่ส่งได้
เอ็กซ์ พี มาทั้งหมดห้าสิบแปดขวดนะครับแล้วก็ได้ใบตีบวกอ่ะ
ที่ไหนพี่ผมไม่ออก เลยไม่เล่นแล้ว
เบื้องต้นเนาะใบตีบวกอันแรกอ่ะขั้นแรกอ่ะ
เขาเข้าคิวแล้วนะว่าเข้าคิวแล้ว
เออที่มันไม่ใช่แบบใบตีบวกขั้นสูงอะไรเงี้ยได้มาห้าสิบสี่ใบตีบวกขั้นสูงสี่สิบห้า ได้ชุดอ่ะปารีสมาทั้งหมดอ่ะสองชุดนะครับแล้วก็มีเศษรองเท้าสองกับกางเกง ใบทำออฟสามหนึ่งอันเนาะแล้วก็ใบล้างออฟซิลหนึ่งอันอืมแล้วก็ผงฟ้าหนึ่งร้อยแปดผงเหลืองหนึ่งร้อยแปดใบ skill สี่สิบใบแล้วก็มีโซโซได้มาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้ากองกว่า
เราขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
อืม น่าจะเป็น
เราได้แจ้งเรื่องนี้ไปยังทีมงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้สรุปแล้วนะ
การจัด
หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติ พร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย เพียง search ว่า pay to win top up dot com ง่ายๆเพียงเท่านี้ การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วย ติดต่อ Pay to Win ได้ที่ facebook dot com slash pay to win top up หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ